ามจาก คอมเมนต์โดยรวมเลยนะครับคอมเมนต์ที่ สอบถามใต้คอมเมนต์อีกทีนะครับผมเดี๋ยวคำถามแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้โช้ค9หรือ7ตัวนะครับผมแตกต่างกันมากไหม ตัวที่ผมขับนะครับมีโช้คแค่ข้างหน้าคู่เดียวนะครับผม ถามว่าความแตกต่างมันก็คือความนิ่มนะครับผมอาจจะมีโช้คบางตัวอาจจะมีโช้คอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วมีโช้คอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ฟังก์ชันนะครับแต่ถ้าเกิดโช้คมาก ราคาก็จะกระโดดขึ้นไปหน่อยนะครับผมแต่สำหรับผม โช้คแค่ข้างหน้าก็เหลือๆแล้วครับเพราะว่าเราคงไม่ได้ขับไปวิบาก ขนาดนั้นเนาะแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ นะครับผม คำถามต่อมานะครับ เพิ่มความเร็วได้ไหม เพิ่มความเร็วได้ไหม เพิ่มได้นะครับเราสามารถโมตรง เฟืองตรงนี้เขาเรียกเป็นมอเตอร์เป็นแรงขับเคลื่อนเราสามารถทนรอบได้นะครับผมเพิ่มความเร็วเข้าไปอีกได้นะครับแต่ เราจะ ให้มันเร็วไปขนาดไหนครับเป็นแค่จักรยานไฟฟ้าเนาะ ขับอยู่ที่ประมาณ40ถึง20ถึง60กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเร็วสำหรับจักรยานไฟฟ้านะครับผม นะครับ คำถามต่อมา เอาลง MRT ได้ไหม ก็เคยเห็นคนเอาจักรยานขึ้น BTS MRT อยู่นะครับผมแต่ ผมก็ว่า ผมก็ไม่เคยนะ อันนี้ก็อยู่พี่ลองดู ศึกษาดูช่องทางอื่นๆอีกนะครับผมนะครับ คำถามต่อมานะครับ คำถามต่อมา คำถามนี้อันนี้โช้คมีกี่ตัวคะก็2ตัวนะครับของผมมี2ตัวนะ แล้วก็นี่มีพี่คนนี้ถามมาว่า กันน้ำได้ไหม <laughs> นี่นะครับผม กันน้ำได้ไหม กันได้ หน่อยนึงนะครับผมแต่ไม่ถือว่า จะกันได้ 100% กันไม่ได้ 100% นะครับสามารถโดนน้ำกระเฉาะกระเด็นสาดน้ำได้นะครับผม แต่ไม่แนะนำให้ขับตากฝนนะครับเพราะว่าปกติเราคง ไม่ขับจักรยานตากฝนกันหรอกเนาะนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่จักรยานแล้วมันมีสายไฟสายอะไรลงระยงระยางอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เลยไม่แบบ อาจจะโดนได้แหละแต่ไม่ได้แนะนำนะครับผม นะครับคำถามต่อไป นะครับบิดสุดได้เท่าไหร่ครับที่ความเร็วโอ้โหผมเลยตอบเลยว่า 25-40 นะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คือมันก็เร็วในระดับของจักรยานไฟฟ้านะครับผมมันจะมีอีก step หนึ่งก็จะเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเร็วขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็จะเป็นรถจักรยานยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอีกเลยนะครับสำหรับผมก็แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ40 20ถึง40นะครับ มันก็เร็วในสไตล์ของมันนะครับผม นะครับ ต่อมา นะครับ แบตเตอรี่วิ่งได้กี่กิโลนะแบตเตอรี่วิ่งได้กี่กิโลนะครับผม ตัวนี้เคลมว่าเลยนะครับว่าประมาณ 40-50 กิโลเมตรนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆเราก็ขับอยู่ในประมาณหมู่บ้านนะครับผม แล้วก็คงไม่ขับไป 20-30 กิโลเมตรหรอกถ้าเกิดว่าเราขับอย่างนี้เราควรจะขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดขับก็ขับได้นะครับผมแบตหมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันสามารถมีที่ปั่นนะครับตรงนี้ปั่นได้อยู่ นะครับ สามารถยังใช้และสองแรงถีบได้อยู่นะครับ <laughs> นะครับคำถามต่อมานะครับผม แบตเตอรี่มีขายไหมคะนี่แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีแยกขายนะ นี่เขาทำทางร้านจะมีแยกขายนะครับเราสามารถซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับถอดได้ตรงนี้ถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ สามารถซื้อเพิ่ม กำลังไฟเพิ่มได้นะครับมันจะ เพิ่มความอึด นะครับความทนใช้งานได้ยาวนานครับแต่โดยปกติอ่ะอันนี้ผมใช้มาปีนึงแล้วไม่มีงอแงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ขับไปไหนครับขับไปซื้อของในหมู่บ้านแค่นั้นเองครับ ชาร์จทีนึงก็ขับไปประมาณอาทิตย์ กว่านะครับผม นะครับแล้วก็ คำถาม สุดท้ายนะครับราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมซื้อมาอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะ แต่ตอนนี้มันลดลงแล้วนะถูกลงมากแล้วนะครับเพราะว่า ด้วย ตอนนั้นซื้อมาแล้วเขาออกมาใหม่ๆครับบางคนคิดว่าเป็นหมื่นเลยนะแต่ตอนนี้ก็จะเหลือที่ ช่วงราคาที่เรากดซื้อแล้วกดสั่งเนี่ยมันจะมีส่วนลดราคาลงไปอีกนะครับแต่ละคนบางคนได้ประมาณ 5,000 ต้นๆบางคนได้ 4,000 ปลายๆอย่างนี้นะครับผม บางร้านก็ จะราคาไม่ต่างกันมากนะครับ แต่อีกหน่อยก็จะอาจจะลดลงอีกนะครับผม นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับจักรยานไฟฟ้าพับได้นะครับผมนี่ นะครับ สำหรับคลิปนี้ ตอบคำถามแค่นี้เดี๋ยวเจอคำถามใหม่ๆเดี๋ยว มาตอบคำถามให้นะครับผม ขอบคุณนะครับ